ไอ้คนนี้ตัวพ่นแม่นบ่
ปล่อยพร้อมกันดิ ปลาดุกใหญ่กว่า น้องคุณวันนี้น้องคุณกับ ยายเท่ามา
ไม่ใช่สวนตักน้ำใส่เราหัวปลาเนี่ย
ชมสวน นี่ละเดี๋ยวสิเฮ็ดก๊อกน้ำมาให้อยู่
โอ้เฮ็ดมาให้เราเนี่ย
มื้ออื่นยังสิต่อ บ้านลูกบ้านลูกเฮ็ดกระจายกระจาย ปลา
โอ้
โอ้เดี๋ยวไปดูปลานิเดี๋ยวไปดูปลาดุกเดี๋ยวไปดูปลาดุก
เยอะแยะ
ปลา ไปดูปลาเอาไปให้ปลาดุกฝั่งนู้น
ไปเบิ่งปลาดุกไป แต่ว่ากูว่าไปได้กู ไปเที่ยวนึงแล้ว กูสิมีก้อน ไปเลยน้องคนไปพุ่น
ถ่ายยินนิด นี่มองนี้ด้วยลูกนี่ ช่องนี้ก่อน โอ้ยงานครับ งานไปอีก ไปพุ่นแน่ มาเด้ออาหารมาเร็ว โอ้
อ๋อ
บ้านไปไกล
ปลาดุก
มาแล้ว เป็นอันเคยยัง เป็นรูมาละ เอ้าสิเมดเราติดอันนี้ บ้านนี้ อ่ะพอก่อนวันนี้กินหลายครั้งแล้วไปดูนู่นไป ไปไปไป ไปไป อันนี้จอกนึงลูก มือยันอีกก็มีเลย หนึ่งจอกไป
อย่าอะไรมันเป็นอาหาร
ปลา
โอ้ ว้าว เนื้อปลาดุก
ลงไปไกลๆเนี่ยมันอาหารจะเหี่ยลงพื้น
ปลาดุก
เอาให้มันไกลๆสาดไปไกลๆ
โอน อืม อืม
เอาหมดเลยบ่
หมดเลยหมดเลย
อืม
ให้ ไปเรื่อยๆอย่าให้ที่เก่า
โน
ปลาดุก ปลาดุก
ตกแล้ว
ปลาดุกไม่แก้มคนเป็นอย่างนั้น <laughs> เอาน้ำล้างหลักกระเท นั่นเลยระวังลื่น
ระวังตกนะ ขอบคุณ
แล้วก็สาดจากไปเลย ไปเรากลับ ดอกดูดอกไม้
เท่าไหร่ อ๋อแล้วจะแก่งเหรอ ไม่ใช่แล้วจะแก่ง
เป็นดอกไม้ดอกไม้นู่นเดินไปอีกนั่น
อยู่ไหน
โทษบ่ได้ไม่ขีดมานั่น
สวนดอกไม้
โอ้ดอกไม้เหี่ยวแล้วตอนนี้
อันนี้เนี่ยอันสองนี้ อาดม น่ารัก
น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาประมันอีกาส่วนน้องยาวอ่อน ขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยย้อนแล ได้เวลาต้องไปบ้านกันแท้ใบมาแหลงน้ำตาม อกเขาเอ้ยอย่าไปหวัง
เต้นไอ้กุ้ง เขาแมบไปพันยางก็เบิ่งเขาอยู่เขาแมบ
<laughs>
แต่ตัว
อุ้ยตกใจหมด
บ่ได้ปลาตะเพียนไปกินงาเลย
นั่งไม่ได้ ปลาจะกัด นั่งกับแมน
นั่นนั่น
อุ้ย ดูผู้ชมครับผู้ชม ขณะนี้ผู้ชมกำลังมาครับ
นั่นไง เอาดูกล้องก่อน นั่นไง
วันนี้ก็จะมาดู พี่ๆเขาเตะบอลนะครับ ปิดทำไมเปิด พี่ ต้น ให้น้องก็ได้ จ้าเอ
ไปเข้าร่มไป
จ้าเอ
บอกพี่มา
บ๊ายบาย ได้เลย ถ่าย ก็จอ
วันนี้เป็นวันของ วัยรุ่นครับ ยังอยู่กับเลขาประจำ อีดำ
ขาประจำ
เอา มีอยู่ยังถึงล้าน
แล้วพอมันผลเขาก็เฮ็ด ไม่ถึงล้านเนาะ
หน้าเสียงจาง
เสียพอไปแล้วมันก็ไปฝาก แสนนี่ละเพราะว่าล้านแล้ว เพราะว่าบ่ถึงล้าน
แซ่บปะล่ะปลาเนื้อ
ข่อยนั่งไหม
ฮะ
ข้าวมุ้งข่อยนั่งไหม
ปลาเนื้ออ่อนปลาอย่างมุดตัวนี้ ปลาบิ๊กโพ
เอากินก่อนไม่งั้นกูไม่ให้ดู กูไม่ให้ดูเอาอ้ามก่อน
อ้ามก่อนอ้ามก่อน
อ้ามก่อนครับกูไม่ให้ดูนะ
ไม่
ไม่เอาพูดดีๆไม่เอาครับ พูดก่อนไม่เอาครับ น้องกินขนมไหม ค้นหาขนมให้น้องนะ
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า ขี่หางอฟ้าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้อง ใจประสงค์ห่างกลางบ้านกะว่าดงคนใจฟงปิวหายไปตามปอความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า